มันโตเหมือนใส่ปุ๋ยอ่ะ ตอนแรกดูเหมือนจะไม่เขียวแต่พอได้ฝนแล้วมันเขียวขึ้นมาเลย
ด้วยอันนี้อายุน้อยกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ห่างเท่าไหร่
ก็เป็นเดือน
เป็นเดือนเนาะอ้อยเนี้ยที่เห็นเนี้ยคือ5เดือน33เท่ากันขอตลับเมตรหน่อย12ถึง13เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ12เซนอันนี้อยู่ที่14 15 3881
พี่การบอกว่ามันอั้นโต
6 เดือนค่ะ
ใช้อะไรฉีดคะเนี่ย
ระบบผู้จัดการมันจัดการอ้อย
วันนี้ถ้าคุณจะได้ความสำเร็จคุณไม่มีความเพียรคุณมีความอดทนคุณจะได้มาได้ยังไงความสำเร็จต้องแลกมาด้วยความเพียรความอดทนเวลานะทุกอย่างที่มีเอาไปแลกมาความสำเร็จมันถึงอยู่ข้างเราครับพี่น้องสู้ไปด้วยกันครับระบบโปรแกรมนี่แหละตรงนี้แหละ
โอ้นี่ที่อายุน้อยกว่า
เรา อันนี้คืออายุน้อยกว่าก็แสดงว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเลยพันอ้อย แต่ทีเนี้ยเราเห็นละมันโตเร็วมาก
ถ้าเราสางออกนี่ก็คือจะเห็นเขาชัดเจน
ลืมวัดความสูง เราวัดเฉพาะลำอย่างเดียวละแต่เราลืมอะไรครับเราลืมเรื่องของลำป้อง อ้อย
ความยาวของป้อง
ใช่เดี๋ยวเราจะวัดด้วยอันนี้อายุน้อยกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ห่างเท่าไหร่
ก็เป็นเดือน
เป็นเดือนเนาะอ้อยเนี้ยที่เห็นเนี้ยคือ5เดือนเดี๋ยวเรามาดู33เท่ากันพี่น้อง33เท่ากันขอตลับเมตรหน่อย ลำนะฮะ12ถึง13เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ12เซนแต่ของขอนแก่น3พันธุ์ดั้งเดิมของเขาเลยที่เขาประกาศรับรองครับไม่เกิน10เซนแสดงว่าของเราเนี้ยมันเกินมาตรฐานขอนแก่น3มาเยอะเลยดังนั้นแล้วเราจึงบอกพี่การครับถ้าพี่การจะเอาไปทำพันธุ์พี่การคัดอย่างเงี้ย นะคัดอย่างเงี้ยไปทำพันธุ์ได้เลยนะ อาจจะจากที่ว่าเราคุยกัน40อาจจะเพิ่มเป็น
ค่ะ
50เนาะเพราะว่ามันอาจจะได้แค่1 2 3 4 5 6เนี่ย7ได้แค่นี้แต่ถ้าว่าเราไปเอาคัดข้างล่างมันได้ความสูงเนาะตรงไหนงามคัดเลยเนาะ อันนี้อยู่ที่14 15เห็นไหมพี่น้อง14 15ดังนั้นแล้วพี่การไม่ใช่ว่าใหญ่อย่างเดียว
ค่ะ
พี่การต้องเอาตลับเมตรมาวัดด้วยหนึ่งถามว่าอยากได้อ้อย ป้องสั้นหรืออ้อยป้องยาว
ยาว
อยากได้อ้อยลำเล็กหรือลำใหญ่
ใหญ่
ดังนั้นกติกาใหญ่ยาว แล้วจะดีและสำคัญ ต้องดูว่ามีเพียกแป้งมารบกวนไหมไม่มีโอเคไม่มีสะอาดโอเคเห็นไหมสะอาดเห็นไหมสะอาดอย่างเงี้ย โอเค33นะ33ที่เราดูนะคือว่าเราดูป้องยาวด้วยลำใหญ่
ค่ะ
15 16ครับ
นะไหม15 16ตัวหน่อยิ่งแล้วเลย
ใช่
นะเพราะว่าตรงเนี้ยดินค่อนข้างจะดีด้วยแล้วประกอบกับ
ดินคนละแบบ
จังหวะด้วยนะตรงนั้นก็ใหญ่นะอายุน้อยกว่าเป็นเดือนสิ่งเนี้ยก็ให้พี่น้องสังเกตเอาแล้วก็มาคัดเอาจากที่เราไม่เคยคัดเราคัด ดังนั้นบางคนไม่เข้าใจหลักการตรรกะนี้
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีอีกนิดนึงที่เหลือ ยังไม่เต็ม3ชุดปีก็มาฉีดอีตรงอายุน้อยกว่า
ใช่
ใช่
แต่จริงๆแล้วก็ฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้นะพี่ผู้การบอกเพราะว่า
ใช่ตอนนี้คะแนนแกนำแล้วเนาะ
<laughs> คะแนนนำ
คะแนนนำก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็อยากบอกพี่น้องว่าพี่การถ้าพี่การคัดอย่างเงี้ยไปปลูกมันอาจจะต้องเพิ่มจำนวนหน่อยเพราะว่าไร่ป้องน้อยแต่สิ่งหนึ่งที่พี่การจะได้คือได้พันธุ์ที่ดีเลย
ค่ะ
แต่มันอาจจะยากแค่ช่วงแรกก็ถามว่าเราจะสร้างพันธุ์อ้อย6ไร่ ต้องเริ่มต้นจากแค่1งาน ถ้าเราสร้าง1งานเนี่ย มันไม่เหนื่อยเนาะ
ค่ะ
เราสามารถตัดยกไร่ไปปลูกแล้วก็ให้รถเสียบได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยแปลงเนี้ยไม่สามารถจะเอาตัดแบบชาวบ้านได้คือตัดทั้งหมดแล้วก็เอารถปลูกไม่ได้เพราะว่าไงมันมีทั้งลำเล็กลำใหญ่และมันมีโรคและไม่เป็นโรคปนกันหมดเลยสุดท้ายถ้าเกิดว่าเอาไปใช้แบบเดิมกินแบบเดิมเลยเดิมเดี๋ยวมันจะค่อย drop ลงมา drop ลงมาก็คือจะป่วยแล้วเป็นโรคนะแต่ของเราเนี่ยเรื่องโรคเรื่องอะไรแล้วหนึ่งเราคัด มองเฮ้ยใบไม่ขาวยอดไม่ด้วนเห็นไหม คัดไปเรื่อยคัดไปเรื่อยถ้าทำอย่างนี้พี่น้องแปลงที่น่าสนใจก็คือ แปลงของพี่การในส่วนของ6ไร่ อันนั้นจะกลายเป็นแปลงที่สำคัญคือแปลงพันธุ์อ้อยเลย
ครับ
เพราะว่าเราได้คัดอย่างนี้มาแล้วคัดแล้วไปปลูกนั้น ผมอยากจะให้พี่น้องทำอย่างนั้นนะทำอย่างนั้นเพราะว่าพอพี่น้องทำอย่างนั้นปุ๊บมันสามารถทำครั้งเดียว6ไร่นะ
ค่ะ
ทำครั้งเดียวอยู่ได้อย่างน้อย10ปี เพราะอะไรไหมเพราะอ้อยไม่ได้ป่วย แต่บางคน2ปี3ปีรื้อแล้วเพราะอะไรมีขี้ยำเยี่ยวป่วย
ค่ะ
นะหลายคนเลยและบางคนดูคลิปผมก็อาจจะค้านโอ้ย3ปีก็ ดีแล้วถูกต้องครับเพราะมันมีลำเล็กลำน้อยลำที่ป่วยก็มีแต่ถ้าอย่างเงี้ยอันนี้คือครึ่งครึ่งนะ ไม่ใช่ครึ่งๆแล้วนะอันนี้อาจจะเป็นประมาณ ของดีเนี่ยแปลงเนี้ย70ของไม่ดี30
ครับ
แต่เราจะคัดของดี 100% ไปปลูก1งาน
ค่ะ
แล้วเอา1งานไปปลูก6ไร่
ค่ะ
กลายว่า6ไร่ที่ของดี 100% ไหม
100%
ถ้าทำอย่างเงี้ยพี่น้องก็จะมีพันอ้อย นะอันนี้ไม่ใช่พันอ้อย
ค่ะ
นะโอเค
ถ้าพี่น้องสนใจที่จะปลูกอ้อยระบบผู้จัดการมันค่ะ
ก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะฮะ 0819725012 ติดต่อสอบถามได้นะครับเรื่องอ้อยนะเรายินดีนะครับ
ค่ะ ทุกครั้งที่เราก็จะถาม ตอนนี้อ้อยของเราได้6 เดือนกับ10 วัน
อันนี้ไม่ถึงนี่5 เดือนแปลงนี้
ตรงที่หน้าเราที่เรานั่งอยู่นี่คือ5 เดือน เป็นยังไง อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องเรามั่ง
ก็ดี
กับทั่วไปล่ะคะ ที่เขาปลูกกัน
ทั่วไปก็ของเราดีกว่าเยอะ
นี่
ตอนนี้ โอ้ เหมือนพี่หมายอีกแล้ว
<laughs> เยอะ
เหมือนพี่หมาย เพราะว่ามันไม่ได้ชมตัวเองเนาะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าสังเกตเห็นใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ มันโตเหมือนใส่ปุ๋ยอ่ะ ตอนแรกดูเหมือนจะไม่เขียวแต่พอได้ปุ๋ยแล้วมันเขียวขึ้นมาเลยอะ
อ๋อ เนี่ยนะเนี่ยนะ
โอ้โห
ใช่
ลำนั้นหลังแอดมิน
คะ
นะเดี๋ยวต้องไปจบที่ลำนั้นนะ
<chuckles>
เอาละวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะแล้วก็พี่น้อง
จะจบอะไร จบอะไร ตรงไหน
ผมเห็นลำนี้แล้วผมเห็นแล้วผมสวยมากผมประทับใจ
จะจบแล้วโอเค ตรงไหนลำไหนคะ
ผมว่าลำเนี้ยก็น่าจะเป็นลำแม่ได้ นี่ครับ นี่ฮะ
อ๋อ
นี่ นะ
นี่เป็นลำแม่
เพราะว่าหนึ่งโครงสร้างเขาดีมากเห็นไหมโครงสร้างดีมาก นะ โครงสร้างดี
นี่เราหายเหนื่อยเลยนะพี่การ
หายค่ะ
นะพี่การ
อ๋อนะ
สิ่งที่สำคัญคือพันอ้อยครับพี่การ
ภูมิใจ
<chuckles> ภูมิใจเลยเนาะหายเหนื่อย
พอแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญคือพันอ้อยถ้าพี่การน่ะปลูกอ้อยเป็นร้อยไร่พันไร่แต่พี่การไม่มีอ้อยที่ดีเนาะ
<chuckles>
มันก็ จ้างไปนะฮะมันจะไม่มีเงินจ่ายค่าตัดนะอย่างนี้พี่การจะมีเงินจ่ายค่าตัดและต่อไปปัญหาเนี่ยอันนี้เกือบจะเป็นโรคเกือบแล้วนะใช้อีกนิดเป็นโรคแล้วถ้าไม่ได้กินตัวโคกุพัดนะจะเป็นโรคอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นโรคกาบแห้งนะนี่เกือบกาบแห้งมันก็จะทำให้ปัญหาแล้วเนี่ยหมดไปนะอ่ะผมให้ดู
วันนี้มาอัปเดตอ้อยในแปลงของพี่การ 35แล้วค่ะ
เห็นไหมระดับ 35 เห็นไหม ต่ำสุด35 เราจะเอาต่ำสุด35ไปทำพันนะ
ค่ะ เท่ากันค่ะ 35
35 นะ นั่นคือสิ่งที่ผมเห็นนะมันเหมือนกันหมดนะผมว่ามันไม่ได้แตกต่างกันนะ
พี่การแล้วถ้าเขาบอกฉีดอะไรตั้งหนาแล้วมาเห็นกับวันนี้อ่ะ
ก็
34
เห็นโตเรื่อยก็อยากฉีดเรื่อย <laughs> พอฉีดแล้วยิ่งฉีดยิ่งโตอะ
ยิ่งฉีดยิ่งโตนะคำนี้
35
35วัดตรงไหน
ความยาวของเขาใช่ไหมคะ
ความยาวใช่เราเอายาวบวกใหญ่
ยาวใหญ่นะคะ ขนาดป้องความยาวเท่าไหร่เอ
อันนี้ก่อน
่ ยเมื่อกี้ของเรา
13 12 13
12 12 แล้วข้างบนนะ
12ข้างบน
ข้างบน โอ้ 13 กว่
10 13
3
าจะ 14
14 เห็นไหม
กำลังยืดแล้วข้างบนครับ
แล้ว
หัวเฉลี่ยเนี่ยโอ้โหนี่ก็
โอ้
เนี่ยครับยืดแล้ว
ไปละ 10
15
16
16
16
<laughs> แล้วนี่
โอ้โห
ลองดูอัน
นี่ไง
ได้ไหมอ่ะ
ถ้า
รับลอกเขาได้ไหม
เนี่ย
20ครับ
เอาไม่ต้องลอกอะ
โอ้โหขนาดนี้เลยอันนี้คือหน่อใช่ไหมเขากินสะสมไปอิ่มปุ๊บเขาจะพุ่งขึ้นสังเกตสิครั้งแรกนิดเดียว
20ค่ะ ค่ะ มันเล็ก
เห็นไหม
ค่ะ
นี่ก็ได้นะสั้นไหม
สั้น อ่าฮะ
พอเขากินสะสมไปปุ๊บใหญ่ขึ้นยาวอีกหน่อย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 ไล่มาเนี่ยนะ ขอนแก่น3เขารับรองสายพันธุ์เลยป้องเนี้ยไม่เกิน10เซน
ครับ
เขาอยากเขียนชัดเจนไม่เกิน10เซนแล้วขนาดลำเขาอยู่ที่ประมาณ27ถึง 28นะอันนี้มันเกินแม่พ่อเกินแม่ละ
ค่ะ 35
35วันนี้เราจะพัฒนาขอนแก่น3ที่เรามีอยู่ในไร่นะพันธุ์อะไรก็ได้ที่พี่น้องมีอยู่ในไร่ของตัวเองสามารถพัฒนาได้หมดเลยไม่ต้องไปหาพันธุ์ใหม่แล้วเราสามารถสร้างพันธุ์ใหม่ได้พันธุ์อ้อยต้องสร้างเองมาตรฐานพันธุ์ของเขาคือความยาวของป้องไม่เกิน10เซนไม่ต้องเถียงเขาของเขาประมาณนี้
เดี๋ยวพบกัน
ครับ
ประมาณนี้ แต่พอใช้ระบบของผู้จัดการเข้าไปทะลุไปละ12 13 14เมื่อกี้16ใช่ไหม
ครับ
เริ่มใหญ่ขึ้น2ขนาดของลำพ่อแม่ของเขาอยู่ที่เห็นไหม
26
26 26นะ ดังนั้นคือพ่อแม่ทำจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแต่พอมาไปเจอลูกไหม35เห็นไหมและถามว่าถ้าเอาตัวนี้ไปปลูกไปทำพันธุ์มันจะขนาดไหนดังนั้นเราเลยให้โจทย์ว่าต่อไปขอนแก่น3ของเราเราจะตั้งเป้าอยู่ที่35
ครับ
40นั่นหมายความว่าเราพอเราตั้งเป้า35 40ติดลมมัดเรียกปุ๊บเราเอาตลับเมตรวัดเลยเหมือนเกษตรเอกเมื่อกี้
ครับ
2 เมตร ฟันธงเลย2 โล
ใช่
แล้วเราก็สามารถเอาตลับเมตรมาวัดอีก3 เมตร เราจะรู้เลยว่าเท่าไหร่ นี่ก็ได้
3 เมตรก่อนนี้ครับ
โอเคคุณนับมาเลย คุณนับมาเลยถึงตรงนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 6 17 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41
แล้วตรงที่สถาน
42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52
เอาที่เยี่ยมลำเลียเลย
53 54 55 56 57
57 58 59
58 59 60
60ใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าถั่วเฉลี่ยเนี่ย1 เมตร 20 ลำ1 ไร่นะ1 ไร่เรามีความยาวอยู่ที่ 1,100 เมตร ตีว่ามันตายซะไม่งอกซะ100 เมตร
ครับ
เหลือ1,000 เดียว 1 ไร่ 20,000 ลำ เห็นไหม
ครับ
และถ้าลำละเท่าไหร่2 กิโล
ก็40,000 โล
40,000 โลก็คือ40 ตันเห็นไหมเนี่ยนี่คือเราสามารถคำนวณอย่างนี้ได้เลย
อ่า
แต่วันนี้เราสูงเท่าไหร่วัดดูสูงเท่าไหร่ วันนี้
ปึ๊บกดนะครับ
5 เดือนอ่ะ 5 เดือนอ่ะ1 เมตรพอเท่าไหร่
เมตร 60ครับ1 เมตร
ค่ะ
เมตร 60ผมให้เม็ดเดียว ผมนี่เป็นคุณครูประจำชั้นเนี่ย ให้เกรดแข็งมาก เมตร 60ใช่ไหม
ครับ
เมตร 60ผมตีเม็ดเดียว ผมตีเม็ดเดียวกติกาคือ35 มิลเนี่ยยาว1 เมตรหนัก1 โล
ครับ
ผมให้1 กิโลวันนี้พี่มี 20,000คือพี่ได้20 ตันละ
ใช่
เห็นไหมเนี่ยจบข่าวไม่ต้องทำงานแล้ว นั่งดู20 ตันถ้ามันขึ้นล่ะก็ตลาดหุ้นก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะนี่คือหลักการการคำนวณ
ใช่ครับ
นะคะ
ตอนนี้อยู่ในมือ20
นะคำนวณ
ตัน
อือหือ
นั่นหมายความว่าทีนี้เราก็ต้องมาถัวเฉลี่ย
<laughs>
นะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่คัดพันธุ์เรามาคุยอวดชาวบ้านไม่ได้ถ้าเกิดว่าในทั้งไร่เรามาอย่างเงี้ย นะ25เห็นไหม
ครับ
25หนักเลยพี่น้องหนักเลย นี่ครับพี่น้องโอ้โหคุยนะคุยนะ13 เนี่ยนะ13เนี่ย
3
นะ15ดังนั้นเราจะทำยังไงให้เล็กผสมน้อยเนี่ยให้มันรอดนั่นคือกระดุมเม็ดแรกถ้าเราสร้างกระดุมเม็ดแรกปุ๊บมันจะโตและรอดเลย
ครับ ใช่
ดังนั้นหัวใจหลักก็ต้องรีบฉีด1 ถึง 4 เดือนอย่าให้ขาด
ครับ
ไม่งั้นเราฉีดไปปุ๊บพี่หงำน้องเลยอันนี้ไม่ได้กินละ
ใช่
อันนี้ไม่กินละไม่ได้กินละพอไม่ได้กินเป็นไงครับวันนั้นนับอะไร20อ่ะ เหลืออะไรเหลือ15
ครับ
เหลือ12เหลือ10อ่ะมันจะลดน้อยทุกอย่างขึ้นอยู่กับประชากรดังนั้นนี่คือการปลูกอ้อยดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มคัดสายพันธุ์แล้วไปปลูกเหมือนพี่การเนี่ย บางคนว่ามันเยอะเอางั้น1 ไร่ สามารถ 40-50 ไร่ขยายนะดังนั้นพี่การปลูกแค่ประมาณ6 ไร่6 ไร่ปลูกแค่งานกว่าๆก็จบละ นะประมาณงานกว่าๆก็จบละ
ผู้การบอกมีในกระเป๋าแล้ว20 ตัน
ในใจต้องการเท่าไหร่
ก็30
นี่
นี่ต้องการ
30 ก็ครึ่งทางไง
<laughs> ใช่ไหม
30 ก็ลอกกาบลอกกาบ
ก็ครึ่งทางไง ครึ่งทางพอพี่ลอกกาบปุ๊บอัตราการรอดมันก็เยอะพอลอกกาบพวกเพี้ยแป้งมันแฝงไม่ได้พวกเชื้อราแฝงไม่ได้และรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้น1แสงเข้าปุ๊บแมกนีเซียมแคลเซียมทำงานทำให้ต้นแข็งแรงและขยายน้ำหนักเพิ่มและแมกนีเซียมแข็งแรงแคลเซียมแข็งแรงเดี๋ยวน้ำตาล จะเข้าสู่อายุประมาณ10 เดือน11 เดือนเข้าสู่สภาวะสุกแก่ปริมาณ CS ก็จะเพิ่มขึ้นความหวานของเขาอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
13-15 นะ
ที่สำคัญขายไม่ได้พอพี่การลอกกาบมีงานค่ะพี่การต้องทำอะไรคะฉีดอะไรคะ
ย่อยสลาย
ย่อยสลาย
นี่อันนั้นก็จะช่วยอะไรผู้การคลิกกับ
นี่
มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยรองพื้นและยาคุมหญ้าเห็นไหมยาคุมหญ้าอย่างเงี้ยนะและเป็นปุ๋ยอินทรีย์และพอทำไปปุ๊บอีก3
พัด
เดือนจะกลายเป็นปุ๋ยหวานเลยพี่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยหวานไอ้ตัวนี้คือปุ๋ยหวานเห็นไหม เพราะถ้าเราไปดูเนี่ยอันนี้เป็นมีฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูงมาก
ครับ
นะสูงมากเพราะว่ามันแก่เองมันแก่เองอันนี้ถ้าพี่ลอกตัวนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นไนโตรเจนสูง
ค่ะ
ครับ
สีเขียวจะเป็นไนโตรเจนแต่ถ้าเป็นสีอันนี้ไม่ได้ปุ๊บมันจะเป็นฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูงจะมีโดยเฉพาะโพแทสเซียมและตัวที่ทำให้เป็นโพแทสเซียมมากที่สุดก็คือควิกนี่ขายของอีกแล้ว
วิกกับพัดใช่ไหมคะอ๋
ใช่ พัดเป็นช่วยในการย่อยสลาย
อย่อยด้วย
ฉีดลงดินฉีดง่าย
ให้เติม
ใช่ฉีดตรงดินอย่างเดียว
เนี่ยเนาะ
นี่แหละงานพี่การต่อไปเขาบอกว่าเขาอยู่เฉยๆไม่ได้
ใช่
เขาบอกอยากได้ 30ขอเพิ่มอีก10 ค่ะผู้การ
โอ้โห นี่ เนี่ย ถ้าพี่การ
โอ
38 พี่การถ้าพี่การสตาร์ทที่38เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหม
้เดี๋ยวนะ
โอ้โห38ถ้าไปอยู่ที่ประมาณ38ถึง40นะ นั่นคือ1ลำนะ1เมตร โล2นะ1กิโล2ขีดนะพี่วันนี้เลขที่ออกนะครับ38นะ 3881
8 พี่การบอกว่ามันอั้นโต โอ้โหแล้ว5
เนี่ย
เดือน
5 เดือน
โอ้โหพี่การ
คุ้มมาก
พี่น้องบอกสุดยอดครับโอ้ขอบคุณค่ะโอ้โหมันอั้นโตจริงๆนะ
ครับ
เราก็อยากจะถ่ายไปเรื่อยๆเพราะยิ่
นี่ดูนี่
งแบบเปิด
ดูแอดมินดูแอดมินดูนี่คืออะไรครับนี่คือ
โลกค่ะแซ่ดำ
เส้ดำเส้ดำถ้าตามหลักวิชาการและถ้าเป็นปุ๊บต้องเป็นทั้งไร่ทำไมมันไม่เป็นทำไมมันอยู่แค่นี้เพราะไอ้ตัวนี้
มีภูมิต้านทาน
มีภูมิต้านทานพอมีภูมิต้านทานปุ๊บถ้าพี่การเจอเงี้ยเจอตัวไหนครับเจอตอนที่มาลอกกาบใช่ไหม
ค่ะ
ถอนเลยครับพี่ถอนอย่างนี้เลยนะมันไม่ใช่เป็นกอเดียวครับเป็นทั้งกอนะเป็นทั้งกอนะเห็นไหมมันไม่โตไงมันไม่โตเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมทีนี้มันรอดมาตอนที่แข็งแรงเสร็จแล้วปุ๊บมันจะกลายเป็นนี่กลายเป็นอะไร
อย่าให้มันอยู่ในไร่เรา ค่ะ เพราะพี่การ หนอนนี้ต้องเก็บไว้นะพี่การเชือกเราไม่มีฮะ
อันนี้กลายเป็นอะไร อันนี้คือกลายเป็นคล้ายๆว่าเป็นไม่อันนี้ไม่ใช่หนอนกอนะอันนี้คือกาบเหลืองกาบเหลืองลง
ค่ะ
ในอ้อย ถึงบอกกับพี่น้อง การลอกกาบเนี่ยไม่ใช่ว่าลอกแค่ให้ต้นใหญ่แต่เป็นการกำจัดโรคตระกูลพวกกาบแห้งแส้ดำเนาะแล้วก็เน่าคอดินให้เป็นการกำจัดนะเสร็จแล้วใช้ควิกบวกกับ cassava พัดฉีดพ่นลงไปเนี่ยมันจะกำจัดเชื้อราตัวลบไอ้พวกเนี้ย
และถ้าพี่น้องสนใจต้องการซื้อ ปุ๋ยผู้จัดการมันชุด
ก็สามารถโทรมาเลยนะโทรมาหาผมก็ได้หรือแอดมินชมพู่ก็ได้
ฮอร์โมนผู้จัดการมัน
นะผม 0819725012 นะครับพี่น้อง นะหรือแอดมินชมพู่เบอร์อะไรนะ
ค่ะเบอร์โทรค่ะ 0987473822 ค่ะ
ค่ะ
คุณอ้วนบอกว่าระบบนี้ดีจริงครับสุดยอดจริงครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับ
สุดยอดไหมขอเสียงหน่อยฮะระบบผู้จัดการมัน
สุดยอดครับ
เสียงดังๆเลยดิอะ
สุดยอด ยิ่งฉีดยิ่งโตค่ะ
โอ้โห
เอ็ก
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
ขอหน่อยขอตลับเมตรหน่อยพี่น้องครับลำของขอนแก่น3ไม่เกิน10เซนครับตอนนี้ผมว่า17-18เซนฮะพี่น้อง
โอ้โห ใช่ครับ
19ค่ะ
โอ้โหพี่น้องครับ
เนาะ
19ค่ะผู้การ
เอา18ก็พอละทอนบาทนึง
18
18โอ้โห 18 18พี่น้องครับนั่นหมายความว่าถ้าพี่การเนี่ยคัดใหญ่ยาวอย่างนี้ไปปลูกมันก็จะได้อย่างนี้
81เมื่อกี้ มันอั้นจริงๆนะ อันนั้นก็อั้น
ครับ
นะถ้าพี่การชอบ slender อย่างนี้ก็จะได้ slender อย่างนี้อันนี้อยู่ที่พี่การละ นะวันนี้นี่
มันทำไมเตี้ยแล้วมันใหญ่อ่ะโอ้โห
อายุ5 เดือนนะ
5 เดือน
ถ้าหรือว่าเราจะไปดูอีก6 เดือนสักหน่อยนะ
พอแล้วไม่ไหวเดี๋ยว
วันนี้เอาแค่นี้เนาะเอาแค่นี้นะ
ครับ
นะ
เอาแค่นี้ก่อนนะ
คุณอ้วนบอกอีกอย่างนะคะบอกว่าผู้การยังเท่เหมือนเดิมครับ
นี่
นี่
ตอนนี้ไม่เห็นนะได้ยินแต่เสียงผู้การให้เห็นหน้าผู้การก่อน
เท่เท่ครับวันนี้
เท่เปียกไปหมดแล้วนะผู้การนะคะ
นะ
โอ้
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
ลุยจริงๆพี่น้องนะก็อยากให้พี่น้องนะโดยเฉพาะพี่การแล้วก็พี่น้องของเราครับทำน้อยได้มาก ความรู้น้อยฟังนะฮะความรู้น้อย ควรจะเริ่มจากน้อยๆ
ครับ
อย่าไปเริ่มจากทุนอย่าไปเริ่มจากความอยากบางคนไปเริ่มจากความอยากความอยากมากเริ่มมาก เจ๊งเร็ว
ครับ
แต่ถ้าความอยากเอาความอยาก กดไว้ กดความอยากให้เป็นความรู้ บวกกับเวลาความรู้บวกกับเวลาเท่ากับประสบการณ์เพราะความรู้เวลา การที่จะมีประสบการณ์ได้ต้องอาศัยการแก้ปัญหาเราเจออุปสรรคปัญหานะเราแก้พอเราแก้ได้เราจะได้ประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์บวกกับเวลาเป็นอะไรครับเป็นความเชี่ยวชาญความเชี่ยวชาญทำบ่อยๆจึงเกิดความชำนาญการความเชี่ยวชาญชำนาญการถึงพร้อมแล้วเราจะขยายเป็นร้อยไร่ยิ่งขยายยิ่งโตไวไม่ช้าครับพี่น้องวันนี้แค่พี่การเดินทางร่วมกับผมมา6 เดือน
6 เดือน
ครับ
นะ 6 เดือน
10 วัน
10
10 วันพี่การมีสายพันธุ์เป็นของตัวเองแล้วเดี๋ยวพี่การคัดพันธุ์อีก6 เดือนที่เหลือปลูกใหม่แล้วอีก6 ไร่เห็นไหมกลายเป็นว่าโอ้โหเป็นเกษตรการแล้วนะพี่การนะเกษตรการนะก็จะคัดพันธุ์ของตัวเองแล้วนะคัดพันธุ์ของตัวเองไปปลูกประมาณงานกว่าๆเนี่ยเพื่อจะไปขยาย6 ไร่ และ6 ไร่ของพี่การเนี่ยจะกลายเป็นพูดเต็มปากเต็มคำว่านี่คือพันธุ์ขอนแก่น3ซุปเปอร์การนะนี่6 ไร่
พี่การ
นี่
อันนี้ถ้าใครได้ติดตามพี่การเหมือนกันนะคะในช่อง YouTube พี่การมัน cassava เนี่ยก็คือ พี่ก็ปลูกตั้งหลายพืชแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็มีข้าวข้าวโพดแล้วก็อะไรมันสำปะหลัง
ค่ะ
ล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกันเนาะเจอแล้งอะไรบ้างอะพี่เล่าให้ฟังหน่อยทำ
ค่ะ แล้งแล้วก็ขาดน้ำ
จนมากับอ้อยของเราวันนี้
น้อย อ้อยก็ขาดน้ำใช่ไหมช่วงนั้น
ใช่ขาด
แต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่การ เราเห็นความสำเร็จใช่ไหมคะอันเนี้ย
เห็นค่ะ
สู้ไง
อันนี้คือความรู้พี่การรู้ไหมว่าถ้าสิ่งที่ว่าพี่การบอกว่าขี้เกียจไม่มีเวลาพี่การต้องจ่ายอะไรจ่ายค่าเสียเวลานี่คือค่าเสียเวลาค่าไม่มีเวลานี่คือผลผลิตที่จะได้รับในอนาคตถูกต้องไหม
เนี่ย
ครับ
อันนี้มันแค่หลอกให้พี่การไปซื้อปุ๋ยซื้อยาและหลอกให้พี่การอยากมีนู่นอยากมีนี่นี่คือสิ่งหลอกลวงแต่ถ้าพี่การเอาเวลาทั้งหมดมาเพิ่มความรู้ พี่การจะรักษามันไว้กลายเป็นอย่างนี้พี่
ค่ะ
สิ่งนี้สำคัญมากสิ่งนี้สำคัญมากเห็นอ้อยงามโอ้โหเต็มที่เลยไม่ใช่พี่น้องมันกินไม่ได้เพราะมันป่วย บางคนเห็นฝนตกไปซื้อปุ๋ยมาใส่ถามว่าพืชของคุณพร้อมที่จะกินแล้วหรือยัง ไม่ใช่ว่าคุณพร้อมแต่พืชไม่พร้อมถ้าพืชป่วยพืชไม่กินยิ่งใส่ครับถ้าใส่ปุ๋ยทางดินตายเร็วครับเพราะอะไรครับเพราะเขาป่วยวันนี้ต่อให้พี่การมี100
ครับ
ไร่พันไร่ ก็ไม่มีประโยชน์เพราะพี่การมีพืชป่วยในไร่แต่วันนี้เราคัดพืชที่ไม่ป่วยเอาไปทำพันธุ์แล้วมาสร้าง6ไร่ และ6ไร่ไปสร้าง100ไร่อันนี้สิ่งน่าทำติดตามครับพี่น้องวันนี้เอาแค่นี้ละมันจะยาวไปโอเคพี่น้องสู้ไปด้วยกันนะครับนะ
ครับ
วันนี้เอาแค่นี้นะแล้วก็เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเนาะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราไปดูของลุงหมูสักหน่อย
ใช่ครับ
นะลุงหมูวันนี้ได้ข่าวว่ากลับคำให้การละ
<laughs>
วันนั้นลุงหมูให้การว่าได้สัก14 ตัน 15 ตันต่อไร่นี่ก็สุดยอดละผู้การแต่วันนี้ลุงหมูรู้สึกว่าจะกลับคำให้การใหม่
ครับ ครับ
อย่างนี้25 ตันน่าจะได้เกษตรเอกนี่ติดตามลุงหมูติดตามลุงหมู
<laughs>
ไม่ได้เราลุงหมูก็ติดตามพี่การด้วยเช่น
อ่
ใช่
กัน
า
ใช่ใช่ใช่
นะอยู่พื้นที่เดียวกันด้วยนะคะนี่ไงติดตามกันสำเร็จแล้วก็
ครับเนาะ ติดตามคนสำเร็จย่อมมีคนสำเร็จนะ
ใช่ค่ะโอเค
ครับ
นักรบ
สำหรับนี้
ย่อมมีบาดแผลวันนี้ถ้าคุณจะได้ความสำเร็จคุณไม่มีความเพียรคุณมีความอดทนคุณจะได้มาได้ยังไงความสำเร็จต้องแลกมาด้วยความเพียรความอดทนเวลานะทุกอย่างที่มีเอาไปแลกมา
ครับ
ความสำเร็จมันถึงอยู่ข้างเราครับพี่น้องสู้ไปด้วยกันครับระบบผู้การมันสวัสดีครับ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย
มีประโยชน์อะไรนะมีประโยชน์อะไรไหม เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้เราไป ซื้อบ้านดาวน์รถอะ <laughs> แล้วสุดท้ายเราก็โดนยึดเพราะอะไรเราไม่มีเงินส่ง
ครับ
นะเหมือนได้ใจอะสุดท้ายลอกไปแล้วไปที่เกษตรเอกนับรอดเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะรอดเท่าไหร่เป็นไงเนี่ยเห็นไหม มันเหมือนจะดีอะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหมดูเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยมันกินหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ย
ยอดเพิ่ม
ใช่ มันทำให้เราดาวน์รถฟรีนะแล้วไม่มีเงินส่งอะเพราะอะไร <laughs> ก็เห็นมันว้าวว้าวว้าวมาแล้วมันไม่มาต่อมันไม่ต่ออะเพื่อนๆไม่มาตามเราอะ
ใช่
ค่ะ
เพื่อนๆไม่ติดตามเราอะนะ
อย่างนี้เราจะมีแรงเลาะเนาะพี่กันเนาะ
ค่ะ
เสร็จแล้วถ้าพี่พอล้อเสร็จแล้วปุ๊บพี่กลัวใช้ฟอสอีทิลอลูมิเนียม
นี่ค่ะ ค่ะ
ผสมน้ำ
ฉีด
ฉีดเลย
ที่เลย
และถ้าอย่างนั้นมันเปลืองเอาฟอสอีทิลอลูมิเนียมบวกกับ cassava พาร์ทบวกกับควิก
ทีเดียวเลย
จัดทีเดียวเลยฉีดเข้าถ้าเอา cassava พาร์ทเอาควิกฉีดเข้าเนี่ยมันทำให้
เออ
เป็นอาหารอีกเป็นอาหารลำต้น
เอาผสมกันได้ผสมกันได้
ผสมฉีดแล้วปูแบบคิดเนี่ย
ปูพรมอ่ะ
ปูพรมเนี่ยนะ
ค่ะ
ทั้งให้อาหารทั้งฆ่าเชื้อ
ถ้าฉีดต่ำมันฉีดง่าย
ใช่
ที่ตั้มที่ตั้ม
ฉีดง่าย
ฉีดเหมือนยาคุมเลย
ค่ะ
ใช่
สนุกพี่สนุก
สนุก
ใช่ไหม
<laughs> เขาชอบฉีดอยู่แล้ว
โอเค
พี่กุหลาบนะคะสวัสดีอาจารย์และทีมงาน
ชอบฉีดอยู่แล้วนะคะ นี่อ้อยกี่เดือน
6 เดือนค่ะ
6 เดือนนะคะ แต่ว่าก็มีไล่เลี่ยกันไป
ค่ะข้างล่าง 5 เดือน
แล้วก็สภาพดินก็ต่างกัน
ค่ะ
ในแปลงนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ในแปลงอ้อยของพี่
ตาติการค่ะ
ศศิการนะคะ อยู่จังหวัดอะไรคะ
กำแพงเพชร
ผู้การเป็นไง อ้อยพี่การ
ก็ถือว่าอยู่ที่ระดับประมาณ
กี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ย
75%
75% นะอัปเดตอ้อยในแปลงของพี่การมีความรู้เยอะแยะมากมายเลย
ถ้า 100% ต้อง150 ตันนี่
ฝากพี่น้อง
พี่น้องอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมมีสาระความรู้ดีๆแล้วก็แนวคิดในการทำเกษตรทำยังไงให้ทำน้อยได้มากทำแล้วเหลือทำแล้วมีความสุข ในระบบของผู้จัดการมันนะติดตามครับพี่น้องติดตามรู้ก่อนแล้วค่อยทำนะสิ่งที่สำคัญคือความรู้
อาจารย์อย่างเงี้ยถ้าปกติหัวมันจะแผ่มาอย่างเงี้ยแล้วร่องมันเล็กอะหัวมันต้องสั้น
ใช่ใช่